สำหรับใครที่ใช้ Hilux Revo Z Edition ดูคลิปนี้ให้จบครับ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปไหน วันนี้เราจะพามาชมผลงานจากน้องๆอาชีวะที่แต่งรถเข้าประกวดในโครงการอาชีวะท้าแต่งแซดกับ Hilux Revo Z Edition ปี สอง ครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็ได้ผู้ที่เข้ารอบมาทั้งหมด ห้า ภาคแล้วครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูแนวทางการแต่งรถของน้องๆแต่ละโรงเรียนทั้ง ห้า ภาคกัน ว่าจะสวยสุดแค่ไหนกับ Hilux Revo Z Edition ครับ ตามไปชมกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่คันแรกครับกับน้องๆอาชีวะจากภาคใต้ครับคันนี้มาจากพัทลุงเลยทีเดียวครับกับทีมฉลามแซดครับกับแนวทางการแต่งรถที่ต้องบอกว่าใครที่ชอบสาย clean clean นะครับต้อง Hilux Revo สีขาวแบบนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้ครับไฮไลท์และก็จุดเด่นอยู่ที่ชุด part รอบคันทั้งข้างหน้าข้างๆและด้านหลังครับที่น้องๆอาชีวะทีมฉลามแซดเป็นผู้ออกแบบและคิดค้นขึ้นมาเองต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับยังไม่มีใครใส่แน่นอนและยังไม่มีขายที่ไหนแน่นอนครับความโดดเด่นที่ต้องบอกว่าเป็นรายละเอียดที่พลาดไม่ได้ครับกับสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นฉลามครับอย่างที่บอกว่าชื่อทีมเขาคือฉลามแซดแห่งภาคใต้นะครับก็ต้องบอกว่าน้องๆคันนี้ทำออกมาได้ clean แล้วก็จุดที่วางสติ๊กเกอร์ต้องบอกว่าลงตัวกับรถมากๆเลยครับสำหรับล้อแม็กที่เลือกใส่นะครับเป็นโมเดลจาก Cosmis ครับตัวนี้ชื่อ อาร์ เอส สาม นะครับล้อหน้านะครับสเปคเก้าครึ่งออฟเซ็ตบวกสิบสองและล้อหลังสเปคสิบครึ่งออฟเซ็ตบวกสิบห้านะครับคันนี้ไม่ได้ใส่ธรรมดาครับ custom สีเป็นสีขาวให้เข้ากับตัวรถทำออกมาได้ลงตัวมากๆนะครับที่สำคัญครับยางที่เลือกใช้ครับเป็นยาง Zestino ครับเกสศูนย์เจ็ด อาร์ นะครับเป็นยางสำหรับสายที่ชื่นชอบความเร็วนะครับตัวนี้เป็นสเปคล้อหน้า สองหกห้า สามห้า แปด และล้อหลังครับ สองแปดห้า สามห้าแปด ครับต้องบอกว่าใส่ออกมาได้เข้ากับทรงรถพอดีเป๊ะเลยนะครับและเรามาดูคันที่สองกันต่อครับมาจากภาคตะวันออกของเรานี่เองครับจากจังหวัดชลบุรีจากน้องๆอาชีวะทีมอันลิมิตฐานวิทย์นะครับคันนี้ต้องบอกว่าคอนเซปต์ของเขาเน้นเรื่องของการขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับเนื่องจากอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ามานะครับแตกต่างจากคันอื่นนะครับด้วยกล้องหน้ากล้องหลังนะครับตกแต่งเพิ่มเติมด้วยเซ็นเซอร์วัดลมยางภายในรถครับและที่สำคัญครับสีและก็ลวดลายไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านข้างของรถทำให้ดูโดดเด่นนะครับบ่งบอกความเป็นเอกลักษณ์นะครับของน้องๆเพิ่มเติมในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับนอกจากจะเป็นฝาคาร์บอนแล้วใส่ลายเพิ่มเติมเข้าไปและที่สำคัญครับสำหรับวัยรุ่นที่ชื่นชอบความเป็นไทเทเนียมครับคันนี้เขาแอบใส่มาให้เป็นวัยรุ่นแอบซิ่งกันนิดนึงนะครับด้านหลังของกระบะท้ายนะครับก็มีการตกแต่งให้ดูเขาเรียกว่าเป็นวัยรุ่นสายซิ่งสายแซดได้อย่างลงตัวนะครับในแบบฉบับของ Revo Z Edition นะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของด้านในตรงหัวพนักพิงของเบาะนะครับจะมีลวดลายนะครับแล้วก็มีลายสนามนะครับของสนามแข่งรถบางแสนนะครับแล้วก็มีชื่อของน้องๆทีมติดเอาไว้นะครับและนอกจากนั้นครับความโดดเด่นยังอยู่ที่เรื่องของล้อที่นำมาเลือกใส่นะครับตัวนี้เป็นล้อไซส์สิบแปดนะครับเป็นโมเดลจาก Cosmis Type G นะครับล้อหน้าเป็นสเปคเก้าครึ่งออฟเซ็ตบวกยี่สิบสองนะครับและล้อหลังเป็นสเปคสิบครึ่งออฟเซ็ตบวกสิบสองครับคันนี้เป็นสี custom นะครับสำหรับล้อ Type G ตัวนี้เป็นก้านดำด้านขอบดำเงานะครับทำให้ดูตัดกับสีขาวของรถนะครับยางที่เลือกใช้ครับเป็นยาง Zestino นะครับด้านหน้านะครับสองหกห้า สามห้าแปดและด้านหลัง ส อง แปด ห้า สาม ห้า แปด ครับมาดูคันที่สามกันบ้างครับมาจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับน้องๆจากทีม Z นาคาทับทิมแดงนะครับคันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับเรื่องของสีของรถแน่นอนครับคุมโทนสีขาวสีดำนะครับแต่คันนี้ครับดึงสีแดงออกมาให้เข้ากับชื่อของทีมครับต้องบอกว่าดึงความเป็นเอกลักษณ์นะครับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาได้เป็นอย่างดีนะครับด้วยความเป็นพญานาคนะครับที่น้องๆออกแบบแล้วก็ดีไซน์ออกมาได้ลงตัวเข้ากับรถสำหรับ Revo Z Edition มากๆเลยนะครับความโดดเด่นของคันนี้นอกจากจะดึงสีแดงให้ออกมาโดดเด่นแล้ว fitment ของรถที่ทำออกมาต้องบอกว่าหล่อเท่ลงตัวมากๆนะครับกับสีที่โดดเด่นที่มีชื่อทับทิมอยู่ในชื่อทีมนะครับก็เลยทำให้คันนี้นะครับถูกออกแบบล้อแม็กที่ใส่ออกมาให้โดดเด่นเข้ากับสีของรถมากๆนะครับคันนี้เลือกใช้เป็นล้อ Cosmis อาร์ เอส สาม นะครับเป็นสเปค สิบ ครึ่งทั้ง สี่ วงนะครับตัวนี้เป็นขอบ สิบแปด สิบ ครึ่งออฟเซ็ตบวก สิบห้า นะครับแน่นอนครับรัดคู่มากับยาง Zestino ด้านหน้า สอง หก ห้า สาม ห้า แปด และด้านหลัง สอง แปด ห้า สาม ห้า แปด ครับความโดดเด่นของล้อตัวนี้นะครับก็คือสีที่ถูก custom มาให้เข้ากับสีของรถนั่นเองนะครับเป็นก้าน mirrorless ขอบ dip black นะครับหรือว่าขอบดำเงานะครับมาถึงคันที่ สี่ กันบ้างครับคันนี้จากน้องๆอาชีวะจากภาคกลางนะครับทีมนี้ชื่อว่าทีมไซเซกนะครับมาจากสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับด้วยสไตล์การแต่งรถนะครับที่ต้องบอกว่าคันนี้ถูกแต่งออกมาได้โดดเด่นเท่ไม่ซ้ำใครเลยทีเดียวนะครับในเรื่องสีของรถครับคันนี้ก็ wrap ใหม่นะครับเป็นสีเทานะครับมาพูดถึงเอกลักษณ์ของรถคันนี้บ้างครับแน่นอนครับนอกจากชุดแต่งในส่วนของสเกิร์ตด้านหน้าคันนี้เพิ่มเติมในส่วนของบันไดด้านข้างนะครับให้ดูเป็น cross country เพิ่มขึ้นแต่ที่ความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูด้านข้างที่น้องๆออกแบบดีไซน์กันนะครับที่ทุกท่านจะเห็นเป็นในเรื่องของตัวโน้ตนะครับเป็นโน้ตดนตรีนะครับเนื่องจากจังหวัดสุพรรณนะครับมีความเป็นเอกลักษณ์และก็โดดเด่นทางด้านดนตรีนะครับซึ่งต้องบอกว่าทางยูเนสโกจัดให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับของประเทศไทยเลยนะครับนั่นคือจังหวัดสุพรรณและที่สำคัญครับมังกรที่เห็นด้านหลังนะครับนั่นก็คือสัญลักษณ์นะครับที่ทุกคนมองเห็นแล้วจะรู้เลยครับว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนั่นก็คือมังกรนั่นเองนะครับมาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างครับสำหรับคันนี้อย่างที่บอกไปเป็นสไตล์ cross country ก็จริงแต่น้องๆบอกว่าอยากให้รถคันนี้มีความซิ่งอยู่ในตัวด้วยนะครับนั่นก็เลยเลือกล้อสไตล์ racing มาใส่กับยางสไตล์ cross country แบบนี้นะครับล้อที่เลือกใส่เป็น Cosmis อาร์ อี ห้า เอส นะครับต้องบอกว่าสีถูก custom มาใหม่ให้เป็นสีดำบวกกับยางสไตล์ cross country นะครับตัวนี้เป็น Robust ที ทู นะครับเป็นยางตัวใหม่นะครับที่ PP Super Wheel ออกแบบมานะครับในแบบฉบับของ cross country นะครับเบอร์ที่เลือกใส่เป็น สอง สาม ห้า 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 แปด ครับต้องบอกว่าคันนี้จัดทรงนิดหน่อยนะครับใส่กับยางสไตล์นี้ล้อสไตล์นี้ออกแบบมาให้หล่อลงตัว แล้วก็ fitment พอดีเป๊ะกับรถมากๆนะครับมาดูผลงานจากน้องๆทีม พี ที ซี Neon กันบ้างครับรถคันนี้ครับต้องบอกว่ามาจากน้องๆอาชีวะจากภาคเหนือครับสำหรับทีมนี้นะครับมีคอนเซปต์ในการตกแต่งรถที่ไม่ซ้ำใครแน่นอนครับสำหรับรถที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับหลายๆท่านน่าจะเห็นทรงของรถแล้วนะครับคันนี้ถูกจัดทรงให้ยกสูงขึ้นจากเดิมกว่าปกตินะครับเนื่องด้วยคอนเซปต์ที่ถูกออกแบบมานะครับสไตล์การแต่งรถเป็นสไตล์แบบออฟโรดนะครับล้อที่เลือกใช้นะครับเป็นล้อ Cosmis King Devil นะครับ ตัวนี้อยู่ในตระกูล Devil ของเรานะครับ เป็นล้อสไตล์ออฟโรดอีกหนึ่งโมเดลที่ต้องบอกว่าเป็นล้อ performing นะครับที่มีน้ำหนักเบานะครับเหมาะมากๆนะครับกับคนที่ชื่นชอบในการขับขี่ในทางลุยนะครับแล้วก็ถนนขรุขระนะครับก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์สไตล์ออฟโรดมากๆนะครับกับสี custom ครับที่น้องๆเลือกสีขาวให้เข้ากับสีของรถนะครับเป็นสไตล์ออฟโรดแต่ว่ามีความ clean นะครับทำให้แต่งออกมาแล้วหล่อเท่ลงตัวนะครับบวกกับยางตัวนี้ครับโลบัส ที ทู สอง สาม ห้า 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 แปด ครับสไตล์ลุยสไตล์ออฟโรดนะครับเข้ามากๆแล้วก็ลงตัวมากๆนะครับอ่ะคอนเซปต์ของน้องคันนี้บ่งบอกแล้วนะครับว่าน้องๆต้องการจะให้รถเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับเพื่อให้ดึงดูดความเอกลักษณ์นะครับของความเป็นภาคเหนือที่น้องๆอยู่ได้ชัดเจนได้หล่อลงตัวมากๆนะครับเอาละครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนวทางการแต่งรถของน้องๆอาชีวะทั้ง ห้า ภาคนะครับ ห้าสถาบันที่นำมาฝากกันนะครับก็อย่าลืมเข้าไปฝากเชียร์น้องๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวรถของน้องๆจะไปโชว์ในงานต่างๆของ Toyota Revo Z Edition นะครับอาชีวะทั้ง ห้า สถาบันตกแต่งอะไรเข้าไปบ้าง ในส่วนของหลักๆครับก็จะเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับเสริมสมรรถนะของรถคุณนะครับจาก อี ซี ยู Shop นะครับบางมดเลสซิ่งหรือว่า บี อาร์ ดี นะครับที่เพิ่มเติมเข้าไปในส่วนของระบบท่อนะครับแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์นะครับนอกจากนั้นยังมีโช้คนะครับคุณภาพดีๆฝากระโปรงคาร์บอนนะครับแล้วก็ฝาครอบกระจกด้านข้างคาร์บอนนะครับจากมอนซ่านะครับนั่นก็คือชุดแต่งนะครับที่น้องๆเลือกใช้ที่เหมือนกันแต่ถูกแต่งออกมาได้โดดเด่นและก็เท่ไม่ซ้ำใครมากๆนะครับโดยเฉพาะความลงตัวที่น้องๆเลือกนำมาตกแต่งให้กับรถของน้องๆนะครับฝากเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางการแต่งรถนะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับจากโครงการนะครับที่บอกไปแล้วนะครับอาชีวะท้าแต่งแซดกับ Revo Z Edition นะครับต้องบอกว่าเป็นปี สอง แล้วนะครับกับโครงการนี้นะครับโครงการดีๆแบบนี้ครับอยากให้ทุกท่านฝากติดตามในปีนี้และปีต่อๆไปนะครับในส่วนของปีนี้รถของน้องๆอาชีวะทั้ง ห้า ทีมก็จะถูกส่งไปโชว์ในงานโตโยต้าต่างๆนะครับตามภูมิภาคนะครับใกล้บ้านท่านก็ไปดูกันเอาเองละกันนะครับว่ารถของน้องๆแต่ละคันรถคันจริงจะสวยสุดเท่ขนาดไหนครับก็ฝากติดตามพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นในเพจของ PPsuperwheels นะครับ Cosmis Wheels นะครับในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับเรายังมีผลงานแนวทางการแต่งรถให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันอีกเยอะแยะมากมายรวมไปถึงอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะครับอยากให้พวกเราพาไปดูแนวทางการแต่งรถรุ่นไหนแบบไหนสไตล์ไหนก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาไปดูแนวทางการแต่งรถแบบไหนที่ไหนกันอีกครับฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ